สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการทดสอบ การทำงานของอุปกรณ์สื่อสารข้อมูลของ WISE-4210 นะครับตัว AP และตัว Node คือ S250 จากตอนที่แล้วเราได้ทดสอบใน การส่งข้อมูลที่เป็นแบบ push data นะครับก็คือตัว Sensor Node ส่งข้อมูลไปยัง AP อันนั้นจะเป็นการส่งทางเดียวนะครับคือจากตัว Sensor Node ที่เป็น S250 เนี่ยส่งมาให้กับตัว AP ทางเดียว แต่สำหรับครั้งนี้เราจะ ทดสอบในโหมดที่ชื่อว่า Downlink Mode นะครับ จะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่การส่งข้อมูลหรือตัวที่เริ่มต้นในการส่งข้อมูลเนี่ย จะเป็นตัว AP นะครับ จะไม่ใช่ตัว Node ละตัว AP จะเป็นตัวกำหนดการสื่อสารข้อมูลโดยจะเป็นผู้เริ่มต้นในการส่ง request นะครับ send data ไปยังตัว Sensor Node ที่เราต้องการสื่อสารนะครับจังหวะที่1เนี่ยตัว AP จะส่ง Data เข้าไปนะครับ แล้วก็จะสามารถส่งสัญญาณการควบคุมต่างๆ ออกไปได้ด้วยนะครับ ในจังหวะของการส่งออกไปครั้งแรก step ที่1เนี่ยนะครับ หลังจากที่ ตัว node ได้รับข้อมูลนะครับ ก็จะทำการ response data กลับมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลก็ขึ้นอยู่กับว่า node นั้นเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอย่างถ้าเป็น node ตัวนี้ ที่มี Digital In Digital Out เนี่ยนะครับ ตัวที่ response กลับไปก็จะเป็นค่าของ Digital Input ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวบอร์ด RM3620 ของเราก็จะทำการอ่าน Data แล้วก็ นำมาอัปเดต การ ทำงานที่รีเลย์ชุดนี้ นั่นหมายถึงว่าเป้าหมายของเราสำหรับครั้งนี้ก็คือเราจะส่งสัญญาณ Input จากตัวบอร์ด RM3620 ตรงนี้นะครับ ส่งค่า Input เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปปรากฏเป็น Output Relay ที่นี่นะครับ อันนี้เราใช้ Relay ต่อมายัง Digital Output ของตัว WISE-S250 นะครับ ก็จะได้มี 2 ช่องด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัว 250 มี2 Digital Output เพราะฉะนั้นก็จะได้ Relay 2 ช่อง จากนั้นตอน Response กลับไปนะครับ ก็จะ Response ข้อมูล Data ที่เป็น Digital Input ตรงนี้กลับมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะถูกนำอ่าน ข้อมูลออกไปยังรีเลย์ชุดนี้นะครับงั้นก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารแบบ 2 ทางนะครับ ก็คือทั้งไปแล้วก็กลับ ความแตกต่างในการเซตค่าก็จะมีการตั้งค่าที่มากกว่า push data ในโหมดแรกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะต้องหนึ่งละเราต้องเปลี่ยนโหมดเป็น downlink นะครับ อันที่ 2 เราจะต้องมีเรื่องของการกำหนด polling time นะครับ ก็คือ ตัว AP เนี่ยจะกำหนดระยะเวลาเท่าไหร่ในการ request ไปยัง ตัว node นะครับระยะเวลาตรงนี้เราเรียกว่า polling time นะครับ จากนั้นก็จะต้องมีเรื่องของการกำหนด MAC address นะครับ อันนี้เป็น step ที่ต้องทำเป็นแบบ manual เลยนะครับ ก็คือว่าเราจะต้อง นำหมายเลข MAC address ของ ตัว S250 ตัวนี้นะครับ เข้าไปโปรแกรมไว้ในตัว AP นะครับ AP จึงจะ ส่ง request ไปยัง ตัว node หรือตัว S250 นี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ หรือตัวอื่นๆก็ตามนะครับที่ อยู่ในซีรีส์เดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะต้องนำ MAC address มาโปรแกรม เข้าไปที่นี่ก่อนนะครับ มันจึงจะสามารถ request ไปยังตัว node ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ step ที่จะต้อง setting นะครับในขั้นตอนของการตั้งผ่านทางซอฟต์แวร์ครับ ตอนนี้เป็นการ ทดสอบ Downlink ครับ โดย ตัว AP จะเป็นตัวเริ่มต้นการสื่อสารข้อมูลนะครับ เพื่อ request ไปยังตัว sensor node นะจากนั้นเราก็ ตัว sensor node ก็จะรายงานข้อมูลอย่าง input มีสถานะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะถูกอัปเดต ไปยังตัว AP นะครับ อย่างที่ตอนนี้เราจะ test จากตัว input ของตัวบอร์ด RM 3620 ก่อนนะครับ ลองทดสอบดูว่าถ้ามี input จากที่นี่เข้ามานะครับ ตอนที่มี input เปลี่ยนแปลงที่นี่มันจะ push ข้อมูลเนี่ยก็คือ ปกติเราจะต้องตั้ง interval time ไว้ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับตัว sensor node แต่นี้ถ้าเกิดในเคสที่มี data ตรงนี้เข้ามา ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ เริ่มการสื่อสารไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอเวลาได้นะครับ กดตรงนี้เข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะผูก มีสถานะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ค่อนข้าง รวดเร็วอยู่ แต่ตรงนี้เนื่องจากว่า ผมก็ปรับ interval time ให้สั้นลงด้วยเพื่อในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลงจาก input ที่เป็นฝั่ง sensor node นะครับ ตอนนี้จะรออยู่ประมาณตั้งไว้ที่ 2 วินาทีครับ พอครบ 2 วินาทีมันก็จะอัปเดต Data ไปนะครับ จะต่างจาก ตัวที่เป็น input จากสวิตช์ตรงนี้ที่ AP ส่งไปเนี่ยจะเร็วกว่านะครับ ตัวทางด้านตัวนี้จะต้องรอเวลาตาม polling time นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็ต้องมีเวลา หน่วงอยู่ที่ว่าจังหวะนั้นถึงช่วง interval time หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไป input change ตอนช่วงจังหวะใกล้ๆ interval time มันก็จะอัปเดต ดูเหมือนว่าจะอัปเดตทันทีได้นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบของการสื่อสารนะครับ เราก็สามารถส่งกลับไปกลับมาได้ทั้งสองตัวเลยครับ อย่างนี้นะครับ